กราบสวัสดี เอฟ ซี ชาวช่องทุกท่านนะฮะ วันนี้เรานำทุกท่านเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดแพร่นะฮะ วันนี้เราจะไปเยือนร้านใหม่ให้ปักหมุดอีกแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นร้านที่เพิ่งโผล่ขึ้นมาจากการยิงแอดใน Facebook นะฮะ ชื่อว่าร้านม สามทับสอง หนึ่งเก้าแปดเก้า Market and Bar เป็นร้านที่เราแบบเซอร์ไพรส์มากเพราะบรรยากาศแบบวิวทุ่งนา แล้วก็มี open air มีดาดฟ้า มี ห้องแอร์นะฮะ เป็นร้านอาหารประเภทอีสานจิ้มจุ่มนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่ามีเมนูอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ ตอนนี้เรานำทุกท่านเข้ามายังภายในร้านแล้วนะฮะ ชื่อว่าร้านม สามสอง Market and Bars หนึ่งเก้าแปดเก้า อ่า ก็คือน่าจะเป็นชั้นเรียนม สามทับสอง ปีเกิด หนึ่งเก้าแปดเก้า
จริงหรือไม่
ไม่รู้ มีเมนูอะไรน่าสนใจบ้าง มีเครื่องดื่มนะฮะ ขนมจีนต่างๆ มีน้ำหมูเมืองแพร่ด้วยนะฮะ แล้วขนมน้ำขนมจีนแยก
เป็นเซตจ้ะ
อาหารเหนือนะฮะ มีลาบ มีน้ำพริก ของทอดต่างๆ ยำต่างๆ ส้มตำนะฮะ อาหารจานเดียวก็มี ประเภทปลาก็มีนะฮะ นึ่งทอด ต้มย่าง จิ้มจุ่มนะ
อืม
ใช่ เราสั่งขนมจีนตำส้มตำสามชั้นทอด แล้วก็จิ้มจุ่ม
สั่งไป สั่งอะไรบ้างนะ
ขนมจีนน้ำหมูสอง ตำโคราชหนึ่ง สามชั้นทอดน้ำปลาหนึ่ง เอ็นไก่ทอดหนึ่ง จิ้มจุ่มชุดเล็กหนึ่ง
มากี่คน
สอง แต่สั่งแบบสอง เอ็นบวกหนึ่ง ตอนนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในร้านนะฮะ บรรยากาศในร้านตกแต่งสไตล์ loft อ่า เป็นปูนเปลือย มีเพลงบรรเลง แล้วก็ที่สำคัญด้านข้างของ ร้าน เป็นวิว ต้นข้าวกำลังออกรวงสวยงามมาก มองออกไปเป็นเขียวความเขียวขจี พระอาทิตย์กำลังตกดินนะฮะ ซึ่งชั้นสองจะเป็นดาดฟ้า ก็คือรอพระอาทิตย์ตกดินก่อน เดี๋ยวเราก็
ทำไมไม่ไปตอนนี้
น่าจะมา ก็คือน่าจะต้องฟื้นฟูอีกระยะยาว เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่ในที่ร่มก่อนนะฮะ ตอนนี้อาหารได้มาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูตอนนี้เมนูแรกมาเสิร์ฟแล้วหมูจุ่มชุดเล็ก อ่า เสิร์ฟเป็นสามชั้น เป็นหมู เป็นเครื่องในนะฮะ ระหว่างเรารอหม้อต้มให้สุก เรามาชิมน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มแจ่ว
ครับนะ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสูตรป้าใหม่
<laughs> มีข้าวคั่ว
มีข้าวคั่ว
น้ำจิ้มแจ่วไงอืมอันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้
น้ำจิ้มสุกี้
อ่า
ตอนนี้เมนูมาเสิร์ฟแล้วก็คือส้มตำ
ปูปลาร้ากะ
ตำโคราช
เอาของคารา
เน้นหวาน
ถูกจริตมาก
ถูกจริต
<laughs>
หวานจริง และเมนูขนมจีนน้ำหมูเมืองแพร่ ก็เป็นน้ำใสนะที่เราแบบพาไปกินหลายรอบแล้ว หนึ่งเซตก็คือเสิร์ฟแบบนี้ อืม อร่อย อูมามิ
จิน จินเยอะดี
ถูกต้อง ตอนนี้จิ้มจุ่มพร้อมรับประทานแล้ว เรามาชิมกับน้ำจิ้มนะฮะ
น้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมฮะ
น้ำจิ้มแจ่วฉ่ำมาก
เข้มข้น
เข้มข้น
เหมือน
เข้ากับ
เหมือนหน้าอีสานลำซิ่งไหม
เหมือนมาก แต่เข้มข้นกว่า เราลองน้ำจิ้มอร่อยมาก ตอนนี้เราย้ายโต๊ะแล้วนะฮะ เพราะเราได้วิวข้างล่าง ถ่ายรูปไปแล้ว ตอนนี้เป็นวิวข้างบนนะ
ก็มาเอา มาหาแสงเพิ่ม
มาหาแสงกับเมนูเดิมนะฮะ ตอนนี้ได้มาครบแล้ว ก็คือตำโคราชเน้นหวาน
หวานแบบไหนหวานจวก
หวานแบบถูกต้อง หวานแบบเบาหวาน แล้วก็ มาของทอดมาเพิ่ม สามชั้นทอดนะฮะ
เหมาะเป็นครัวแอ้ม
กินกับน้ำจิ้มแจ่ว อืม เพราะน้ำจิ้มอร่อย มันก็เลยทำให้อร่อย เอ็นไก่ทอด มีความกรอบ ได้เอ็นจริง ไม่จ้อจี้ อันนี้เป็นจิ้มจุ่มนะฮะ มันเป็นความอร่อยก็คือน้ำจิ้ม อืม แบบฉ่ำ
เอาตรงตรงเลยเหรอ
โดยรวมอร่อยเพราะว่าน้ำจิ้มแจ่วอร่อยมาก และถ้าเรามารับประทานช่วงเวลาหกโมงนะฮะ เราก็จะได้เห็น feel บรรยากาศของร้านที่ชั้นดาดฟ้าแล้วเห็นพระอาทิตย์กำลังตกดินอ่า
สวยงามมาก
เป็นเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะฮะ พระอาทิตย์ตกดินกับการมองเห็นตัดกับรวงข้าวสีเขียวนะฮะ ที่กำลังแบบ
ตั้งท้อง
ตั้งท้องแบบยิ่งใหญ่ตรงนี้นะฮะ ถือเป็นร้านอาหารวิวหลักล้านนะฮะ
ถ้าเรามาฤดูหนาวก็จะเห็นรถดูด
<laughs> ถ้าถ้ามาช่วงที่แบบว่าข้าวไม่โตมันก็จะเห็นเป็นแบบว่า
สีเขียว
เป็นน่าจะทุ่งปอเทืองหรือเปล่า
อ่า
หรือเขาจะปลูกอะไร แต่มาช่วงนี้ก็คือเห็นข้าวสีเขียวงดงามนะฮะ
อาจจะปลูก อาจปลูกถั่วดินหรือปลูกข้าวโพ
<laughs>
ด
โอเคค่ะ
ถั่วดิน
ก็คือบนดาดฟ้าก็จะมีโต๊ะให้บริการแบบหลายโต๊ะอยู่นะฮะ
อ่า อันนี้มาดูพื้นที่ครัว
ของ แล้วก็มีครัวอยู่ตรงนั้นเป็นโรงอาหาร
อ๋อ
แล้วก็
นี่ไงมีอ๋อ เขามีว่าห้องพักครู
เออเป็นบาร์ห้องพักครูอ่าเพราะว่ามสามทับสอง
โรงอาหาร อ๋อ feel เหมือนโรงเรียน
เอ อ
นี่คือคอนเซปต์
ได้ อ๋อ concept feel โรงเรียน
โรงเรียนในสมัย ประถม
เอออ่ามี
เออ
feel สังกะสี
แต่ตรงนี้สวยมาก อืม วิวเนี่ย นี่นี่
แต่ว่ามันน่าจะลงไปไม่ได้เพราะว่าดินก็คือน่ากลัวมาก แต่ว่าเห็นบรรยากาศความสวยงามได้นะฮะ อาจจะมีงูอยู่ และตอนนี้ฟ้าก็ได้มืดแล้วนะฮะ เป็นเวลาเกือบทุ่ม หลังจากที่เราเห็นท้องฟ้าสวยงาม เห็น อ่า ต้นข้าวสีเขียวสวยงาม ตอนนี้มืดหมดแล้วนะฮะ แล้วเราก็ได้รับอาหารจนเกลี้ยงหมดแล้ว เออ หมดทุกเมนูนะฮะ
ว้าย เก้าอี้
<chuckles>
<chuckles>
ซึ่งตอนนี้ก็คือ ได้เวลาที่ อ่า ต้องไปเช็คบิลนะฮะ เดี๋ยวต้องไปรู มาดูนะฮะว่ามูลค่าความเสียหายทั้งหมดอยู่เท่าไหร่นะฮะ ซึ่งทุกคนก็ได้เห็นเมนูไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ ใครแวะเวียนมาอำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่นะฮะ ร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่ไม่นานนะฮะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะฮะ มาท่องเที่ยวตรงนี้ได้นะฮะ เพราะฉะนั้น อี พี นี้พาทุกท่านมาท่องเที่ยวนะฮะ ร้านอาหารใหม่ๆของอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ แล้ว อี พี ต่อไป อี พี ต่อไปต้องติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ และนะฮะเราก็ได้เช็คบิลแล้วเมื่อกี้นะฮะ มูลค่าความเสียหายอยู่ที่ <coughs> สี่หนึ่งสี่ นะฮะ ก็คือคนละประมาณ สองร้อย บาทนะฮะ ก็คือได้เห็นบรรยากาศร้านสวยงามนะฮะ แล้วก็ได้กินอาหารที่ถูกปาก มีส้มตำเน้นหวานที่ว่าก็หวานจริงนะฮะ ถือว่าตามคำขอนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าใครแวะเวียนมาที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะฮะ ร้านแห่งนี้ก็จะเป็นอีกช้อยหนึ่งที่คุณสามารถไปรับประทานอาหารเย็นได้กับวิวบรรยากาศสวยๆ อาหารอร่อยนะฮะ เมื่อกี้เขาบอกว่ามีร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะต่อไปถ้าเรามีแก๊งเราจะไปเยือนที่นั่นเพื่อที่จะร้องคาราโอเกะตามคำ
เช่น
เชิญนะฮะของเจ้าของร้านนะฮะ
เออ แต่ต้องเตือนเจ้าของร้านให้บอกลูกค้าว่า โปรดติดป้ายเตือนลูกค้าท่านอื่น
เออ <chuckles>
เนื่องจากอาจเหม็นหู
เออ
<chuckles>
อาจจะเป็น noise ที่ไม่ใช่ voice
<chuckles>
ก็คือเป็นเสียงรบกวนนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นนะใครแวะเวียนมาก็คือไปเที่ยวตรงนั้นได้นะฮะ ลากันไปก่อนค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe กด ไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ